ลองมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เอกชนเขาไปฟ้องศาลปกครอง เนื่องจากตั้งข้อสังเกตในกระบวนการคัดเลือกนะครับผู้ขอผลิตไฟฟ้าว่ามีความไม่ตรงไปตรงมาหรือการใช้อำนาจที่ตามอำเภอใจของคณะกรรมการกกพ.หรือไม่ เรื่องนี้เป็นคดีที่ศาลปกครองนะครับและล่าสุดศาลปกครองกลางมีคำสั่งระงับการซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนของกลุ่มพลังงานลม 1,500 เมกะวัตต์นะครับศาลปกครองมีคำสั่งระงับรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed in Tariff หรือ FIT ในกลุ่มพลังงานลมขนาด 1,500 เมกะวัตต์เป็นการชั่วคราว หลังจากบริษัทย่อยของ EA หรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยนะครับร้องกกพ.หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะผู้ถูกฟ้องเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่โปร่งใสและยุติธรรมต่อศาลปกครองครับสาระสำคัญนะครับที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งทางปกครองไว้เป็นการชั่วคราวก่อนพิพากษามีอยู่ 5 ข้อ ข้อแรกก็คือ ทางกกพ.เนี่ยนะครับไม่แจ้งเหตุผลทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้กับบริษัทเอกชนทราบโดยเฉพาะเกณฑ์การประเมินหรือการกำหนดคะแนนความพร้อมทางด้านเทคนิคด้านต่างๆในการพิจารณาคัดเลือกผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้า ข้อที่ 2 คือข้อเท็จจริงไม่มีการประกาศหรือกำหนดหลักเกณฑ์การประเมินคะแนนความพร้อมทางเทคนิคให้ผู้อื่นขอผลิตไฟฟ้าทราบแต่อย่างใดทำให้อาจเป็นการใช้ดุลพินิจของคณะอนุกรรมการคัดเลือกนะครับที่ขาดความโปร่งใสและเป็นธรรมแก่ผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้า อีกหนึ่งเรื่องก็คือ กกพ.นะครับไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลอย่างชัดเจนแล้วนะครับผู้ฟ้องคดีเองได้ขอทราบไปแล้วด้วยถึงคะแนนการประเมินของคณะอนุกรรมการแต่ไม่ได้รับการชี้แจงแต่อย่างใดครับ อีกหนึ่งเรื่องคือเมื่อคณะอนุกรรมการของผู้ถูกฟ้องคดีนะครับกำหนดหลักเกณฑ์การให้น้ำหนักคะแนนความพร้อมทางเทคนิคแล้วแต่กกพ.นะครับรวมถึงบริษัทเอกชนเขาไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้จึงอาจมีการใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจโดยปราศจากหลักเกณฑ์หรือไม่ และผู้ที่ถูกฟ้องก็คือกกพ.เนี่ยนะครับมอบหมายให้คณะอนุกรรมการดังกล่าวเป็นผู้พิจารณาประเมินคะแนนความพร้อมด้านเทคนิคในแต่ละด้านและยังให้คณะอนุกรรมการชุดนี้เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกเพื่อเสนอความเห็นให้ผู้ถูกฟ้องคดีด้วย พิจารณาความเห็นชอบแล้วมองว่าเป็นสภาพร้ายแรงอันอาจจะทำให้การพิจารณาทางปกครองไม่เป็นกลางอีกด้วยจากเหตุผลดังกล่าวนะครับศาลปกครองจึงมีคำสั่งนะครับเป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาเป็นอย่างอื่นครับ